ศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินี World Championship Super Champ พบนักมวยไทยยอดฝีมือดวลกับต่างชาติสุดแกร่งนำโดยคู่มวยหญิงสุดมันพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มวยสาวขาลุย ขวาหนักแรง เมรีคงสิทธามวยไทย จากกรุงเทพพบมวยเชิงสูงเมืองผู้ดี บลูนินดาดุสคู จากอังกฤษ ร่วมด้วยพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ มวยขาโหดบ้าดีเดือด ซุปเปอร์เกมสอเทพรัตน์มวยไทย จากอยุธยาดวลกับมวยดาวรุ่งบูดุดัน อาเมียเรซาชาบัสเนจาจากอิหร่าน คู่เอกมวยไทยลุมพินี พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ มวยเก๋าครบเครื่อง แรมโบ้เพชรปตอจากเมืองหลวง ดวลกับเปอร์เซียจอมตะบัน อาลีบารมีซาเมดจากอิหร่าน พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาที รวม เจ็ด คู่ ศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินี World Championship Super Champ ถ่ายทอดสดวันนี้ทางช่อง แปด ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป ห้ามพลาด